สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท ที่วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมนัดสุดท้ายครับของ Premier League ซึ่งเชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับทางบอร์นมัธนะครับ ก็แน่นอนฮะความสำคัญก็คือเชลซีต้องมีแต้มครับอย่างน้อย หนึ่ง คะแนน เพื่อที่จะการันตีในการไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะแค่ หนึ่ง คะแนนก็เพียงพอแต่ถ้า สาม คะแนนเนี่ยก็มีโอกาสจะไปลุ้นกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ในการที่เชลซีจะขยับจากอันดับที่ หก เป็นอันดับที่ ห้า ซึ่งสเปอร์เนี่ยจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ว่าย้ำนะฮะแค่คะแนนเดียวเราจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะฮะซึ่ง Premier League จะเตะพร้อมกันหมดเลยนะฮะทุกคู่ในวันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปติดตามความพร้อม line up ที่คาดว่าจะลงสนามรวมไปถึงฟันธงลงสกอร์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมนะฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็ใครอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio ครับ Compact Eco Car สุดคุ้มก็ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นผ่อนได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนครับใครสนใจ Suzuki Celerio นะฮะก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับอ่ะก็ไปดู สภาพความพร้อมของเชลซีกันหน่อยนะฮะพอชแถลงข่าวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็โดนถามหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบอันดับ top six พอใจหรือเปล่านะฮะซึ่งพอชก็บอกว่าหลังจากจบเกมจะไม่มีการฉลองจะไม่มีการถ่ายรูปเพราะว่าการจบเพียงแค่อันดับห้าหรืออันดับหกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลงานที่ทางสโมสรหรือเจ้าของสโมสรตั้งเป้าไว้ก็คือไม่ได้แสดงความยินดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงโดยภาพรวมของทีมเนี่ยสภาพทีมที่ขาดแน่ๆก็คือริสเจมครับไปโดนใบแดง direct red card ในเกมก่อนหน้านี้ก็จะโดนแบนในเกมนี้แล้วก็ในฤดูกาลหน้าอีกสามเกมอีกคนหนึ่งที่ลงเล่นไม่ได้นะครับก็คือมิเคโลมูดริก มีจังหวะปะทะกับทาริกแลมตี้ก็เป็นอาการ concussion มีการบาดเจ็บที่ศีรษะต้องพัก เจ็ดวันตามกฎนะครับเพราะฉะนั้นมูดริกจะเล่นไม่ได้อีกคนหนึ่งที่เหลือตัวเจ็บเดิมๆครับเวสลีย์โฟฟาน่าโรเมโอลาเวียเอ็นโซ เฟอร์นันเดสคานิชุบูเมกาแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับก็ เลวายโควิลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้อาจจะกลับมาอีกทีในซีซั่นหน้าเลยเพราะฉะนั้น line up ที่คาดครับประตูน่าจะเป็นยอเย่เปโตรวิชครับแบ็คขวาจะเป็นมาโลกุสโตแบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นมาร์คูคูเรยาเซนเตอร์น่าจะเป็นคู่นี้ครับช่วงหลังยืนด้วยกันบ่อยก็คือเบอร์โนเบเดชิลกับชาโลบาซึ่งอาจจะได้เห็นเตียโก้ซิวาลงมาเป็นตัวสำรองเพราะว่ามันเป็นนัดอำลาสุดท้ายแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นซิวาตัวจริงก็ได้ครับแล้วค่อยเปลี่ยนออกแต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นบาเดชิลกับชาโลบาไปก่อนขณะที่กลางเนี่ยก็จะเป็นกาลาเกอร์กับไกเซโดซ้ายเนี่ยพอไม่มีมูดิกก็จะเป็นคิวของไรฮิมเซอร์ลิงนะฮะ กลางก็โคพาเมอร์ขวาก็โนนี่มาดูเอเก้แล้วก็หน้าเป้าเป็นนิโคลาแจ็กสันก็คงไม่หนีจากนี้เท่าไหร่ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ซิลวาจะได้สตาร์ตตัวจริงและอาจจะนาทีสำคัญที่เกี่ยวกับตัวเขากับเชลซีแล้วค่อยเปลี่ยนตัวออกอะไรลักษณะแบบนั้นแต่ก็อาจจะเป็นบาเดชิลกับชาโลบาก่อนก็เป็นไปได้นะครับส่วนฝั่งของบอร์นมัธก็ลอยตัวไปแล้วนะครับอันโดนียูลาล่าทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ต้องหนีตกชั้นแล้วก็ไม่ได้ลุ้นฟุตบอลยุโรปแต่ก็อยู่อันดับกลางตารางถือว่ายอดเยี่ยมตัวเจ็บก็เป็นหลุยส์ซินิเซราปีกนะฮะแล้วก็แรนเฟเดริกแบ็คขวาขณะที่คริสเมแฟมกองหลังเซนเตอร์แบ็กก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วก็มีปัญหาเรื่องความฟิตเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์นมัธประตูก็เป็นมาร์คเทรเวอร์เหมือนเดิมขวาเป็นอดัมสมิธซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นลอยเคลลี่หรือดูว่าอาจจะเป็นดังโก้วัตตาร่าก็เล่นได้นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นมิลอสเคอร์เคสแต่ก็มีโอกาสจะเป็นลอยเคลลี่มากกว่านะครับเซนเตอร์อาจจะเป็นมาร์กอสเซเนซี่กับอิลียาซาบันยีคู่นี้ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วถ้าไม่มีใครเจ็บกลางก็แรนคริสตี้ลุยส์คุกแนวรุกอองตวนเซเมนโยจัสตินไคลเวิร์ดนะฮะมาคัสทาเวเนียแล้วก็โดมินิกโซลันกี้นะครับอ่ะที่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของ ฝั่งของบอร์นมัธที่คาดการณ์นะครับก็ดูจากความ น่าจะเป็นในเกมนี้เนี่ยเชลซีมีแรงจูงใจมากกว่าบอร์นมัธอย่างแน่นอนแล้วก็คงอยากจะปิดซีซั่นสวยๆด้วยชัยชนะนะครับก็ก่อนหน้านี้เชลซีชนะมาสี่เกมติดต่อกันถ้านับในทุกรายการเนี่ยเชลซี ก็คือแพ้อาร์เซนอลใน Premier League แต่ว่าหลังจากนั้นอีกห้านัดไม่แพ้ใครเลยเพราะฉะนั้นเชลซีคงอยากปิดสวยๆนะครับในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ส่วนบอร์นมัธเนี่ยสองนัดหลังสุดก็แพ้ด้วยเพราะฉะนั้นเขาไม่มีแรงจูงใจอะไรเชลซีก็คงเน้นไปที่สามแต้มนอกจากจะการันตีในการไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็คงอยากจะให้ความสุขกับแฟนบอลด้วยซึ่ง ผมว่าจุดหนึ่งผลสกอร์ที่สำคัญของเกมนี้จุดสำคัญก็คือแรงจูงใจมันต่างกันขณะที่ตัวอันตรายก็คือโคพาเมอร์ก็เพิ่งได้นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมก็น่าจะเป็นบทบาทสำคัญเหมือนเดิมนะฮะรวมไปถึงผมว่าสเตอร์ลิงช่วงหลังพอได้เป็นตัวสำรองแล้วก็เริ่มดีขึ้นทำประตูได้ก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับเพราะว่ามูดริกช่วงหลังก็ดูตันๆไปก็เกมรับบาเดชิลกับชาโลบาที่ดูเหมือนจะไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่แต่ว่ากลายเป็นตอนนี้กลับเข้าขากันได้ดีจริงๆตัวบอลมัดที่อันตรายก็คืออองตวนเซเมนโยมาคัสทาเวเนียนะครับที่เป็นตัวอันตรายแล้วก็โดมินิกโซเลนกี้แน่นอนโซเลนกี้เนี่ยอยากจะยิงทีมเก่าอย่างเชลซีแต่ว่าถ้าเชลซีสามารถ ปิดเกมตรงกลางตั้งแต่ลุยส์คุกได้หรือพยายามให้ ระหว่างเซเมนโยกับมาคัสทาวิเนียเนี่ยผมกังวลมาคัสทาวิเนียมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นมิดฟิลด์คล้ายๆถ้านึกภาพให้นึกถึงไมเคิลโอลิเซ่ครับเป็นมิดฟิลด์จอมเทคนิคอาจจะไม่ได้มีความเร็วมากแต่ว่าบอลออกจากเท้าเนี่ยค่อนข้างเล่นฉลาดเพราะฉะนั้นมาคัสทาวิเนียจะเป็นตัวสำคัญมากกว่าจัสตินไคลเวิร์ดด้วยซ้ำไคลเวิร์ดผมว่ามองว่าเขาเป็นอาจจะเป็นปีกที่เลี้ยงเลื้อยทั่วไปอาจจะไอเดียอาจจะไม่คือความอันตรายมีแน่แต่ว่าถ้าเลือกผมบอล creativity สร้างสรรค์เนี่ยมาคัสทาเวเนียจะเป็นตัวอันตรายขณะที่ โซลันกี้เนี่ยถ้าเราสามารถดักบอลที่มาจากแนวหลังนะฮะจากคริสตี้จากคุกเนี่ยแล้วพยายามตัดพวกนี้ได้ โซลันกี้จะเหมือนกับแฮร์รี่เคนตอนที่เชลซีเจอกับสเปอร์ ตอนนั้นหลายคนกังวลว่าเชลซีเจอสเปอร์แล้วจะมีปัญหา ปรากฏว่าเราสามารถตัดเปียร์มิลฮอยเบิร์ก กับทางโรดิโกเบนทันคูได้ พอฮอยเบิร์กไม่สามารถวางบอลจากแนวหลังได้เนี่ยแฮร์รี่เคนก็หายจากเกมไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทรงของบอลหมัดก็คล้ายกัน แต่ว่าบอลหมัดเป็นบอลภาคพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัด บอลไม่ให้ถึงโดมินิกโซลันกี้ได้ ความอันตรายของโซลันกี้ก็จะหายไป ซึ่งหลายคนก็อาจจะเห็นฟอร์มโซลันกี้ในฤดูกาลนี้แล้วว่าอันตราย แต่ถ้าเราตัด หรือทำด้วยวิธีนี้โอกาสที่โซลันกี้จะจะได้ทำประตูเราก็ค่อนข้างยากหน่อย ที่เหลือก็พยายามเจาะคู่เซนเตอร์แบ็กก็คือมาร์กอสเซเนซี่กับอิลิยาซาบันยีที่ปีนี้ผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะส่วนตัวที่จะเป็นจุดอ่อนเนี่ยผมว่าก็มองไปที่อดัมสมิธครับแบ็คขวา ก็อยู่ที่ว่าราฮิมเซอร์ลิงจะลากเลื้อยกินตัวเรียกจุดโทษได้หรือเปล่านะฮะก็เกมนี้ผมมองว่าเชลซีเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็แรงจูงใจดูดีกว่าบอร์นมัธก็คงไม่มีอุบัติเหตุลูกหนังอะไร ก็คิดว่าน่าจะเก็บ สาม คะแนนได้ เพียงแต่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าก็บอร์นมัธเป็นทีมที่ปีนี้ดีก็จริง แต่ว่าดีในบ้านครับที่ไวตาลิตี้สเตเดียมเกมนี้ผมว่าเชลซีน่าจะได้ สาม คะแนน ดูแล้วน่าจะชนะที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง นะครับ มองไปที่เชลซีมีโอกาสมากกว่านะครับอ่ะนี่เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะฮะเพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะส่วนภาพบรรยากาศในเกมนะฮะก็เดี๋ยวติดตามได้เดี๋ยวผมลงไว้ให้ใน Facebook แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะลงใน YouTube ติดตามได้แล้วกันนะฮะหวังว่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมปิดท้ายฤดูกาลแล้วก็คว้าโควต้าไปเล่นยูโรปาลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้านะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ